น่าอยู่หมู่บ้านนี้ปะ
พูดแคมป์นี่คนออกมาแล้วเราจะยิงให้หัวมันสั่นคลอนเลยทีเดียว
แถวๆนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เฮ้ย
มีเจ๊คนไหนเล่นยาพาราไหมครับ เล่นยาพาราคืออะไร <laughs> อ๋ออันนี้ป่ะเนี่ยยาแก้ปวดอันนี้ป่ะ
เออใครยิงใครยิงใครยิง มาเขียวเหรอ
เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
เฮ้ย หลังมียิงนะ หลังมีเคาะ
ตรงไหนตรงไหนฮัลโหล
นี้ อุ้ย
หลังต้นไม้เหรอ
เออ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย กูโดนบอทยิงกูโดนบอทยิงช่วยด้วย เจแมนชุบฉันที ตายตายฉันโดนบอทยิงนะเธอ
ว้าว
เมื่อวานกูโดนบอทต่อยยังไม่คุยเลย
ว้าว เดี๋ยวเอาช็อตเมื่อกี้ให้ดู
ทำไมวะ
ของแท้
เสียงมันยิงกันแล้วเสียงมันตกข้างหูกู มาให้หน่อย
เฮ้ย เอาเดี๋ยวอ่ะ
โอ้โหเอาเรื่องว่ะ
มัน ไม่ดูดิ ทุกช่วงนี้คือแบบใครสบตาคือน็อกหมดเลย
ไอ้เหี้ยไปเก่งซะแล้ว
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตรงนี้
เอ้า โดนแล้วโดนอีก
คนแล้ว คนแล้ว
บนนี้เนี่ย
ฟามัดนะฟามัดนะ
ดามัสกัส
ตรงหินดิสีน้ำเงิน
โอเคโอเค
กูดูจอใครอยู่เนี่ย
จอกูเองอ่ะเพื่อน
ไอสัตว์ข้างหลังอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
มันอยู่หลังหิน
หลังหินเป็นหินมีหอยหรือเปล่า
แฟดเข้าไปดิ
อุ้ย
เป็นไงล่ะ
นี่
ทีนี้มีหอยไหมล่ะ
เหี้ย
เหมือนไม่อกี้อยู่ทางขวาเลยวะ
มีเจ๊คนไหนมีแฟน ถึงพันครับเจ๊
โอ้ย
โอ้โหรูดหมดเลย
มันอยู่ไหนอะ
ฟามัส
ตรงศพกูเนี่ยเพื่อน
ติดไอแมน
ไม่มีครับผมมีแต่ ตี้นี้หลักเดียวใจเดียวหมดเลยครับ อ๋อหล่อไปอีก
เฮ้ย
มันโหดมากมันโหดมากเพื่อน
ต้นไม้นั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยหมกบินหมกบิน ร้องเหมือนกันแน่ ฟามัสนะ
อือหือ
โอ้โหเนี่ยทำไมมันลั่นเร็วขนาดนั้นวะกูงง
ฟาร์มัส